ก็สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้นะครับ มาดู แนวทางนะครับนะ หลักสิบล่าง2ตัวนะครับหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับเป็นหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับสมาชิกทุกท่านนะ ให้ทุกท่านได้รับชมพิจารณาเป็น แนวทางกันนะครับนะส่วนนี้หลักสิบล่างได้นี่อยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับส่วนหลักสิบล่างนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูคำเตือนนะครับดูคำเตือน นะครับนะ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการทดสอบสถิติย้อนหลังผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะสำหรับสมาชิกที่อยากจะเข้ากลุ่มรับชมเข้าห้องกลุ่มแนวทางฟรีก็ ID Line ฮะพิมพ์ S นำหน้า102 ZQ QG นะครับนะ เข้าห้องแนวทางนะแอดไลน์ตามนี้นะครับรับแนวทางนะ ID ส่วนตัวครับสงสัยก็อยากจะเข้าไปสอบถามก็ ID Line ครับ TOKIT 233นะแอดไลน์ไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันได้นะครับนะสอบถามสารทุกข์สุขได้ทุกอย่างนะครับสมาชิก มาดูนะฮะในสูตรหลักสิบล่างนี้ มาดูสถิติครับส่วนสูตรการคำนวณนะเดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้พร้อมนะครับในคลิปนี้นะ เนี่ยครับจับคู่ให้พร้อมในคลิปนี้เลยนะครับนะก็ดูกันให้จบนะครับสถิตินะ สูตรนี้ก็จะจับคู่กับสูตรหลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับมาดูงวดแรกนะครับ คำนวณได้ที่0และ7นะครับผลรางวัลที่ได้นะฮะสมาชิกนะ0และ7นะครับผลรางวัลที่ได้คือ79นะฮะ หลัก10ล่างนะครับได้ที่เลข7นะครับเป็นงวดแรกนะ นะครับเป็น แรกนะฮะที่ได้มานะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้7และ4นะครับ คำนวณได้7และ4นะครับผลรางวัลที่ได้7นะครับผิดคาดนะครับงวดที่2ผิดคาดไปเข้าที่ตำแหน่งหลัก หน่วยล่างนะฮะนะครับสมาชิกนะ ผิดคาดไปนะครับไปเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับนะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะถัดมาครับก็มาใช้ต่ออีกก็ปรากฏว่าเขามาฮะมาเพราะว่าเราคำนวณได้ที่6กับ3นะครับหลัก10เราผลคำนวณได้6กับ3ผลลัพธ์ที่ได้คือ60ครับก็เข้าไปที่เลข6ในตำแหน่งหลัก10 ล่างนะฮะเดินต่อครับเข้าที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ถัดมาครับคำนวณที่5และ2นะครับคำนวณได้ที่5และ2ผลรางวัลที่ได้คือ4 2ฮะ รอบนี้นะครับก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะมาตำแหน่งหลักหน่วยล่างฮะ <laughs> สลับกันเฉยเลยนะสมาชิกนะ <laughs> นะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ขอให้เขามาก็แล้วกันนะสมาชิกทุกท่านนะ ก็ขอให้เขามานะครับนะ ก็จะได้ดูกันไปถัดมานะครับ คำนวณได้ที่3และ0นะฮะผลที่ได้3 1นะครับก็เข้าตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่าง นะครับเป็น สลับกันมานะครับ ถ้าเราดูจากสถิตินะครับสมาชิกนะ สลับกันมานะครับนะครับสลับกันมานะครับ10ล่างหน่วยล่างนะครับ มันก็คงจะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเชื่อว่า เราต้องกลับอยู่แล้วนะครับเนาะต้องกลับนะ มาดูในงวดถัดมานะครับคำนวณได้8และ5นะครับผลรางวัลที่ได้8 9ครับนะหลัก10ล่างผลรางวัลก็เป็นเลข8นะครับ นะครับเป็นงวดที่6นะฮะสมาชิกนะ เป็นงวดที่6นะที่เขายังเดินอยู่นะครับแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะครับนะ มาดูในงวดถัดมานะครับคำนวณได้ที่5และ2นะครับคำนวณได้ที่5และ2ผลรางวัลที่ได้คือ2 1ฮะหลัก10ล่างผลรางวัลที่เลข2นะครับก็ที่เลข2ไป นะครับ นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้ที่7และ4ครับผลรางวัลที่ได้4 6นะฮะ หลัก10ผลรางวัลก็คือเลข4นะครับ ก็ ตามนี้นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่เราได้คือคำนวณได้2กับ9ฮะ ผลรางวัล2ตัวล่างหลัก10ก็คือ2 8นะฮะหลัก10ล่างก็คือเลข2ถูกเป็นงวดที่9นะครับนะสมาชิกนะ คลิปของผมไม่ยาวนะครับประมาณ3นาทีผมก็เอาเลยนะ4 3 5นาทีนะ ไม่ให้เสียเวลากันนะครับเอาไปดูสูตรการคำนวณนะครับนะ สูตรหลัก10 2ตัวนะครับใช้หลักร้อยหลักพัน2 3ครั้งนะบวกหลักหน่วยบน นะครับ5 3 15 5บวก7เป็น12ใน2 2บวก7เป็น9ฮะ สูตรแรกคำนวณได้2และ9นะครับเดี๋ยวกลับมาหน้าแรก หลัก10ดังนั้นในงวดนี้ของเราได้ที่2และ9นะครับประจำงวดของวันที่1 9 6 7นะครับนะกับหวยสัญจรนะครับสมาชิกนะ กับหวยสัญจรนะครับนะต้องพิจารณา ดูให้ดีนะครับนะ29ตัวเดิมนะครับนะ29เดี๋ยวแอดภาพจับคู่ให้พร้อมตั้งแต่เบื้องต้นนะครับกับสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับวิธีทำตามที่แอดได้เขียนไว้ให้เลยนะฮะนะแอดจะบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ9บวก9เป็น8นะครับ8ไปบวก3เป็น11นะครับ11ไปบวก4เป็น15นะฮะ15ไปบวก4เป็น19นะครับ19 19ไปบวก9เป็น28นะครับ28ไปบวก8เป็น6 36นะครับ28บวก8เป็น36ดังนั้นนะครับจับคู่ได้เลยนะฮะสมาชิกนะ แอดจับคู่ให้เราสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันเป็นแนวทางนะครับ 26และ36อ่ะเอ้ย26และ964อ่ะ จับคู่ให้สมาชิกได้รับชมพิจารณาเป็นแนวทางนะครับจับคู่ให้ก่อนเลยนะฮะชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ฮะสมาชิกทุกท่าน โชคดีครับ